นะพี่บอกนะจ๊ะพี่คนไหนที่สนใจก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเด้อ คูณ6มา 2,000 กว่าลูกพี่คูณ7ปึ้ง196 บาทได้คูณ8อันนี้ก็โตมาดิครับคูณนอนก็โตมาดิครับเท่าไหร่
เนอเนียงเนอมือบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เดอเดอเนียงเดอกบ
เตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ หนูๆ อายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
กราบสวัสดีจ้ากลับมาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าวันนี้มีเกมดีๆมาแนะนำนะพี่ๆนะนั่นก็คือ Wild Bandito นั่นเองนะจ๊ะวันนี้พี่บอย Bandito ของเราจะแจกดีแจกหนักแค่ไหนนะจ๊ะจะได้กำไรหรือว่าสิได้กำหมัดมาเริ่มเลยวันนี้พางบมาเบาๆนะจ๊ะ520 บาทนะตกด้วย bet เบาๆไปก่อน bet 10มา หมุน auto สัก10หมุนให้มันรู้ไปสิได้กำไรบ่ ฟรีเข้าหรอ โอ้โห เฮ้ย ว้าวนะเนี่ย ไม่ได้ซื้อใช่ป่ะเมื่อกี้อะเราไม่ได้ซื้อนะเราไหลนอก ถ้าซื้อก็ตังค์น่าจะไม่พอ โอ้โห โชคดีว่ะ มา นี้มา6 บาทต้องคุณว่าไงลูกพี่ นี่แน่มา คูณ3ปึ้งว่าดี40 บาทได้คูณ4มา136 บาทคูณ5ปึ้ง140สวยคูณ6นี่เต็มแผง108 บาทคูณ7อันนี้เนี่ย14 บาทยังไงคูณ8โอ้โห บักปะเนี่ย กำไรหน่อๆลูกพี่คูณ13 78 บาทคูณ14นี่14 บาทคูณ15มาน้อยแต่มานะ โอ้โห บอกไว้ก่อนไม่ธรรมดาเว็บนี้ปึ้ง โอ้โห1,924 บาทเงินรางวัล super mega ว้าว ของแท้ว่ะ เว็บดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะจ๊ะพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเล่นอยากตามก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะพี่ๆนะ ยังไงพี่จะมาอีกไหม อันนี้แน่ไม่จ่ายดีครับนี่แน่ นี่หมุนสุดท้ายแต่ก็ได้กำไรมาหน่อๆไม่น่าเชื่อว่าฟรีจะเข้าอ่ะลูกพี่ปึ้ง1,924 บาทว้าว ของแท้ มาเรียอีก7หมุน อย่าไหลแบบนี้ดิ อันนี้แน่ นี่แน่ ไม่จ่ายว่ะ มารอบนี้ขอตกด้วย bet เท่าไหร่ดีได้กำไรมาหน่อๆแล้วนะ โอ้ มา bet 70มา หมุนให้สัก30หมุนไปเลย ให้มันรู้ไปเลยกำไรหรือว่าซีได้กำหมัดนะจ๊ะพี่ๆจ๋า แต่ก็อยากได้กำไรนะไม่อยากได้กำหมัดนะบอกไว้ก่อน อยากได้กำไรเด้อจ้าไม่บ่อยากได้กำหมัด มาตรงนี้280คูณ2คูณ3จ่ายดีครับ504บาทถือว่าสวยกำไรหน่อๆครับลูกพี่บอกแล้วว่าเว็บนี้เขาไม่ธรรมดา พี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเล่นอยากตามก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะพี่ๆจ๋า ยังไงลูกพี่คูณ4ไม่จ่ายดีครับดอกนี้ปึ้งค่ะ700โอ้โหเลข7สวยมากตัว10มา42บาทว่าไงนี่จ่ายดิคูณ3ปึ้ง336บาทคูณ4นี่336บาทได้นี่ปึ้งเข้าให้ทีนี้โอ้โห805บาท ไม่ธรรมดานะพี่ๆนะแต่ละดอกคือจ่ายดีทุกดอกแจกหนักทุกดอกนะจ๊ะพี่คนไหนที่สนใจก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเด้อ คูณ6มา2,000กว่าลูกพี่คูณ7ปึ้ง196บาทได้คูณ8อันนี้ก็โตมาดิครับคุณนอนก็โตมาดิครับเท่าไหร่ เท่าไหร่ทีนี้อะเปิงเข้าให้โอ้ย3,400กับ2บาทนะจ๊ะเงินรางวัลระดับ super mega นี้469บาทคูณ3ปึ้ง483บาทคูณ4นี่56บาทยังไงฟรีเข้าอีกจอนก็น่าจะดีนะ ฟรีลงเถอะขอแหละ ไม่ลงว่ะ อันนี้แน่ โอเคมาแถวอะไรก็น่าจะสวยอยู่นะแต่มันไม่ลงอะเด็กครับลูกพี่ ไม่จ่ายว่ะ นี่ไม่จ่าย ลูกพี่จ่ายหน่อยขอเถอะ ไม่จ่ายว่ะ ไม่คิดจะจ่ายให้กันเลยเหรอ นี่เด็ก5หมุนเอาว่ะ ป้าตีโทไม่จ่ายว่ะ จ่ายหน่อยเถอะโอ้โหไหลแบบนี้ก็เกินไปลูกพี่ ไม่จงไม่จ่ายให้กันซะเลยปะขออีกสัก 4-5 หมุน ยังไงดอกนี้ไม่ค่อยจ่ายแล้วนะแต่ได้กำไรมาหน่อๆแล้วนะพี่ๆนะ มาอีกหน่อยเถอะ มาอีก3หมุนสุดท้ายขอเถอะ โอ้โห นี่แน่ ไม่ค่อยจ่ายแล้วนะพี่ๆนะไอเราก็ต้องขอตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะแต่ก็ได้กำไรมาหน่อๆแล้วนะพี่ๆคนไหนที่สนใจคืออยากเล่นอยากตามก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆ